สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Nikki Everywhere วันนี้นะคะก็เป็นวันสิ้นปีนะคะ เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหม วันนี้นะคะนิกกี้ก็จะไปเคาท์ดาวน์ที่ไทเปนะคะ จะไปดูพลุที่ตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตของนิกกี้เลยนะคะ ที่ได้มาเคาท์ดาวน์ที่ต่างประเทศ มีความว่าตื่นเต้นประมาณหนึ่งนะคะ แบบว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับจริงๆ <laughs> ไม่รู้ว่านอนไม่หลับเพราะอะไร ไม่รู้ว่าตื่นเต้นหรืออะไรนะคะ ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะไปเจอเบฟที่ในไทเปนะคะ เพราะว่าวันนี้คนไต้หวันเขายังทำงานกันอยู่ ไต้หวันเนี่ยเขาจะหยุดแค่วันที่หนึ่งมกรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปหยุดยาวก็คือตอนตรุษจีนนะคะ ถือว่าเป็นปีใหม่ของเขา สิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้นิกกี้จะต้องนั่งรถไฟเข้าไทเปนะคะ ด้วยตัวเองนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงไทเป ten Station แล้วนะคะ
We arrived. We arrived in Taipei.
เย้ we can make it <laughs> แต่เดี๋ยวนิกกี้ต้องไปต่อสายสีแดงต่อนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะแยกไปกับอีกกลุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเราไปกับแฟนนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง เอ็ม อาร์ ที ที่เราจะมาเจอคุณเบฟกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอเบฟกันนะ
帅哥 and 美女。 My New Year Date นะคะ พามากินติ่มซำงับ
ทำไมฉันดูเป็นสาวจีนมากเลยวันนี้ มีใครเห็นด้วยไหม หรือว่าฉันแต่งหน้าแน่นไปหน่อย
อะไร โอ้สวยเกิน สวยเกิน สวยเกิน ตอนนี้เรากำลังเดินไปไทเปวันโอวันนะคะ ไปดูพลุกัน ตอนนี้เขาก็ปิดถนนแล้วนะคะ เรากำลัง เดินอยู่กลางถนนเลยนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ ฝนตกปล่อยๆ แต่ว่าลืมเอาร่มมา ตอนนี้เราก็เดินมาถึงสวนที่ จะมาดูพลุกันแล้วนะคะ นี่ก็คือกล้องไปด้านหลังก็จะเป็นไทเป one o one นะคะ แต่ว่าวันนี้เมฆเยอะมาก ไม่รู้ตอนจุดพลุจะเห็นหรือเปล่า ก็คือเนี่ยไม่เห็นยอด แล้วคุณเบสเขาก็บ่นว่าอยากกินไอติมนะคะ ซึ่งตอนนี้โคตรหนาว 好冷啊！
好冷啊！
你要冰淇淋了？
我要冰淇淋。
冰淇淋。
好冷，
好冷啊！
好想吃冰淇淋。
อ๋อ ตอนนี้นะคะเรากำลังรอดูพลุที่ไทเป one o one อยู่นะคะ ก็คือด้านหลังของเราคือเป็นตึก one o one แต่ว่าตอนนี้ก็คือเมฆเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า ตรงนี้ก็คือมีฝนเทลงมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ลืมเอาร่มมาด้วย
Hi.
Babe,
Ah,
this year is our first year together.
yeah, fresh. Ah, so lovely.
What do you feel?
Ah,
What do you feel?
uh, feels nice that you can come. Uh, uh, have a new year together. Live Happy New Year. <laughs>
อ่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ต้องบังคับ
I get
ตอนนี้ทุกคนกำลังเดินกลับกันแล้วนะคะ คนเยอะมาก คนเยอะมากใช่ไหม
เอาไหม
คนเยอะมาก รักหนูไหม
ไหม
รักหนูไหม
รักไหม
รักหนูมาก
รักมาก
<laughs> Happy New Year.
Happy New Year, babe.
ก็คือคนไต้หวันนะคะ ออกมาดูพลุกันเยอะมาก ก็คือแบบว่าออกมาแค่ดูพลุจริงๆ คือไต้หวันจะไม่ได้แบบว่าจัดอะไรยิ่งใหญ่เหมือนประเทศไทยนะคะ ก็คือทุกคนแค่มาดูพลุที่ตึกวันโอวันเท่านั้น แล้วก็พอ พอจุดเสร็จก็คือต่างคนต่างเดินกลับเลยอย่างนี้เลยนะคะ ก็ง่ายๆแบบนี้แหละ วันนี้เดทของเราสองคนก็ประมาณนี้นะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่เราอะได้ เอ่อ Countdown กับแฟนนะคะ ใช่ไหม This is the first year that we stay together. Babe, how do you feel?
Hmm?
How do you feel to celebrate New Year together?
Oh,
สวยเจียวอ่ะ
a bit feel sick, but
Yes,
this uh this is the first year uh we're getting together and in Taiwan we feel very excited
Excited.
uh, and very happy. Stay with you.
谢谢宝贝
Yeah, wait,
Love you.
love you.
วันนี้เดทของเราก็มีประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆ กินข้าวด้วยกัน แล้วก็มาดูพลุด้วยกัน <laughs> เราต้องเขินด้วย ไม่รู้ก็เป็นโมเมนต์ดีๆ ใช่ไหม ใช่ไหม
ทำไม
ง่วงแหละ ง่วงแหละจะง่วงแหละ
เฮ้ย
<laughs> ง่วง is mean คุณอีคุณ
ตอนนี้โอ้ยคุณอ่ะ ไม่ได้คุณ
ง่วงง่วง
ง่วง
ง่วงแล้ว
ง่วงแล้ว very ง่วงแล้ว
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด กดอะไร
ฮะ
กดอะไร
โอเคกดไลค์
อย่าลืมกด เอาใหม่กด
กด กดแชร์กด subscribe
again again ก็อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
อย่าลืมกดทั้งหมดนะคะ เป็นกำลังใจให้นิกกี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> เหมือนคนง่วงมาก